สวัสดีค่ะ สุทินพุทธธรรมโมหรือเจนนี่ค่ะ ปัจจุบันเป็นประธานชมรม TO BE NUMBER ONE สำนักงานคุมประพฤติจังหวัดตากค่ะ เจนนี่เคยติดคุกมาแล้ว6 ครั้งค่ะ เราก็เห็นเพื่อนใช้ เราก็เลยอยากลองบ้างอะไรอย่างเงี้ย ใช้อยู่นานมากค่ะ ตั้งแต่ประมาณอายุ25แย่ที่สุดเลยหาเงินไม่ได้คือก็ต้องโกหกหรือว่าหลอกเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช้ทุกวิถีทางเพื่อที่จะได้มันมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช้มาจนถึงเมื่อปี62ค่ะ ก็คือจะเดินเข้าออกเข้าออกเรือนจำเป็นว่าเล่นเลยนะคะพี่ทั้งหมดตอนนี้รวมด้วยก็ประมาณ 5-6 รอบค่ะใช่ค่ะจะเป็นเศษทั้งนั้นเลยอะไรอย่างเงี้ยจะไม่มีของอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อยู่นานที่สุดคือ2 ปี 6ที่เรือนจำแม่สอดคือมันเป็นอะไรที่เราลำบากมากคือเขานั่งเฝ้ากันวันจันทร์ถึงศุกร์จะนั่งเฝ้ารอเยี่ยมญาติรอเยี่ยมญาตินั่งฟังชื่ออะไรอย่างเงี้ยแต่หนูไม่ต้องเลย ก็คือแอบฟังเหมือนกันค่ะ แอบฟังเหมือนจะมีใครมาเยี่ยมไหมว่าอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็ไม่มีอะไรอย่างเงี้ย มีพี่สาวทั้งหมด4 คนค่ะเป็นน้องคนสุดท้องตั้งแต่เข้าเรือนจำเอาไว้อะไรเขาก็เลยตัดออกจากที่บ้านเลยก็คือแบบไม่เอาแล้วอะไรอย่างเงี้ยก็คือเขาไม่ให้ขึ้นบ้านเลยไม่ให้เข้าเลยถ้าเราจะไปตรงนั้นก็คือเราจะได้ไปนอนกับบ้านพี่อีกคนนึงแต่ก็คือเขาก็ไม่ได้ไว้ใจเราเหมือนแต่ก่อนนะพี่เขาก็ยังระแวงเราอยู่อะไรเงี้ยมันทำให้เราอยู่ยากแล้วอยู่ลำบากอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยต้องออกไปข้างนอกเรามีความรู้สึกเสียใจมากเลยนะคะตอนนั้นพี่ร้องไห้มากเลยค่ะร้องไห้จนแบบ เฮ้ยเรา ไม่ดีขนาดนั้นเลยหรออะไรเงี้ย
1, 2, 3. There's a boy with big brown eyes, and Daddy loves him so.
จุดเปลี่ยนของเจนนี่เลยก็คือน่าจะครั้งประมาณที่ครั้งที่6แล้วมั้งคะก็เป็นเสพก็ส่งมาบัตรส่งมาเป็นผู้ป่วยนอกแล้วก็ได้มาเข้ากระบวนการของคุมประพฤติก็พอมาเจอผอ.นะคะผอ.ก็แนะนำให้เข้า TO BE ก็เลยได้เข้า TO BE นั่นแหละค่ะคือจุดเปลี่ยนของเจนนี่
ส่วนใหญ่ผู้ถูกคุมเราจะเป็นกลุ่มผู้ทำผิดเกี่ยวกับยาเสพติดประมาณ 80-90% ของทุกสำนักงาน อย่างกรณีของน้องเจนนี่จะเป็นตัวอย่างที่เห็นได้ชัดว่าเขาผ่านเข้าสู่กระบวนการ แล้วในโครงการได้มีการทำให้เขาปรับเปลี่ยนพฤติกรรมจนเป็นที่ยอมรับ แล้วก็สามารถที่จะดำรงตนให้ห่างไกลยาเสพติดจนถึงทุกวันนี้ได้
คนที่เขามากันเขาไปกันหมดแล้วเขาจบจากตรงนี้เขาก็ไปกันแต่เรามีความรู้สึกว่าเราผูกพันกับ TO BE เราผูกพันกับที่นี่เราก็เลยมีความรู้สึกว่ามันก็คือบ้านอีกหลังนึงอะที่เราอยู่แล้วเรามีความสุขอะค่ะเราถึงอยากจะเดินเข้ามา
เจนนี่เขาจะมาในฝ่ายของบริการในการดูแลอำนวยความสะดวกช่วยเหลือพี่ๆและก็ดูแลเพื่อนๆที่เข้าค่ายเป็นวิทยากรด้วยถ่ายทอดประสบการณ์แม้ที่ผ่านมาเราให้ถ่ายทอดกับเด็กๆเยาวชนและผู้ถูกคุมของเราที่เขากำลังเดินตามรอยเจนนี่มาซึ่งเราเชื่อว่าสิ่งนี้มันจะกลายเป็นสิ่งที่ค้ำจูนให้เขาจะคงความเป็นคนดีห่างไกลยาเสพติดแล้วพร้อมที่จะลุกขึ้นมาเป็นต้นแบบแล้วก็ดึงคนอื่นให้ห่างไกลขึ้นไปเรื่อยๆตรงกับปณิธานของโครงการ To be Number One เป็นอย่างยิ่งค่ะ
อยากจะให้น้องอยู่เป็นพี่เลี้ยงให้กับเด็กน้องๆรุ่นต่อๆไปให้เขาได้เรียนรู้ประสบการณ์จากเจนนี่แล้วก็ตรงนี้ค่ะมันก็จะเป็นการสร้างความภาคภูมิใจให้กับตัวเจนนี่เองแล้วก็รวมถึงพี่ๆก็มีความสุขที่เห็นน้องมาร่วมงานด้วยค่ะ
เจนนี่มีความรู้สึกว่าเจนนี่มีความสุขทุกครั้งที่ได้ขึ้นเวที ผิดกับเมื่อก่อนที่เรามีความรู้สึกว่าเราไม่กล้าพบปะผู้คนเราไม่กล้าเจอผู้คนแต่ตอนนี้ได้ไประดับภาคเราต้องได้ไปเจอเพื่อนใหม่ๆจากหลายๆทีมเราก็ไปแลกเปลี่ยนกันเราได้ขึ้นเวทีระดับประเทศที่มันดูทรงเกียรติและมันมีค่ามากๆแต่ว่าก่อนเราไม่เคยได้พบปะผู้หลักผู้ใหญ่อะไรอย่างนี้เลยอะเดี๋ยวนี้เราได้ใกล้ชิดผู้ว่าเราได้ใกล้ชิดทูลกระหม่อมเราได้รับเสด็จแบบทุกปีอะพี่มันมีค่ามากนะคะกว่าที่คนคนหนึ่งจะได้เจออะไรแบบนี้ค่ะ สายตาของคนรอบข้างที่เคยมองหนูไม่ดีอะคะเดี๋ยวนี้นะคะก็เปลี่ยนไปอะแม้กระทั่งครอบครัวนะคะที่เคยมองไม่ดีเลยไม่เอาเราเลยตัดเราเลยมันทำให้ครอบครัวได้กลับมาเป็นครอบครัวอีกครั้งหนึ่งอะค่ะพี่เราอะคนนะที่เคยทำผิดมาแล้วได้กลับมายืนอยู่ตรงนี้อีกครั้งอะเขาทูบีจริงๆอะพี่มีนามสกุลใหม่แล้วด้วย <laughs> ก็คือเจนนี่ทูบีค่ะ